ทางหลวงหมายเลข 4 ช่วงหลุมดิน ตำบลห้วยชินสีห์ เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางผ่านตัวเมืองราชบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการ แหล่งธุรกิจการค้า และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และยังเป็นเส้นทางไปยังภาคใต้ของประเทศ ซึ่งมีความต้องการใช้รถใช้ถนน เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรหนาแน่น ทั้งยังประสบปัญหาน้ำท่วมคันทาง ทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ และผู้ใช้เส้นทาง กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะดำเนินการปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 4 ช่วงหลุมดิน ตำบลห้วยชินสีห์ ให้เป็นทางหลวงขนาด 10 ถึง 12 ช่องจราจร พร้อมเพิ่มความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน โดยปรับปรุงแก้ไขปัญหาบริเวณทางแยก และจุดกลับรถตลอดแนวเส้นทาง รวมทั้งแก้ปัญหาการระบายน้ำในเขตทางหลวงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท A21 Consultant จำกัด บริษัท TEC Consultant จำกัด บริษัททาราไลน์จำกัด และบริษัท Daoreuk Communications จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรม ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ และสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่นมากที่สุด โดยพื้นที่ศึกษาโครงการจะครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล ในเขตอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ได้แก่ ตำบลหน้าเมือง ตำบลเจดีย์หัก ตำบลดอนตะโก และตำบลอ่างทอง โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 101+000 ในพื้นที่ตำบลหน้าเมือง และสิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 111+000 ในพื้นที่ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ระยะทางรวม 10 กิโลเมตร ซึ่งจากการศึกษามีรูปแบบการพัฒนาโครงการที่เหมาะสมมากที่สุด ดังนี้ 1. จากจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 101+000 ถึงแยกนิรันดร์บริเวณกิโลเมตรที่ 106+300 ออกแบบแนวเส้นทางหลักเป็นถนนขนาด 6 ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไหลทางกว้าง 1.50 เมตร และมีทางคู่ขนานขนาด 6 ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไม่มีไหลทาง และมีทางเดินเท้ากว้างข้างละ 3.45 เมตร แบ่งทิศการเดินทางด้วยเกาะกลางรูปแบบ barrier และมีเกาะแบ่งช่องทางหลัก และทางคู่ขนานขนาด 3.25 เมตร 2. จากแยกนิรันดร์บริเวณกิโลเมตรที่ 106+300 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 111+ 00 ออกแบบแนวเส้นทางหลัก เป็นถนนขนาด 6 ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ 3.50 เมตร ไหล่ทางกว้าง 2.50 เมตร และมีทางคู่ขนานขนาด 4 ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องจราจรละ 3.25 เมตร ไหล่ทางกว้าง 2.50 เมตร และมีทางเดินเท้ากว้างข้างละ 3.45 เมตร แบ่งทิศการเดินทางด้วยเกาะกลางรูปแบบ barrier และมีเกาะแบ่งช่องทางหลักและทางคู่ขนานขนาด 3.25 เมตร พร้อมทั้งออกแบบระบบการระบายน้ำให้มีความต่อเนื่องกับโครงการใกล้เคียง โดยมีท่อระบายน้ำใต้ทางเท้าขนาดใหญ่ ตลอดแนวเส้นทางโครงการ ปรับปรุงจุดกลับรถระดับพื้น เป็นจุดกลับรถต่างระดับทำให้การกลับรถมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยแบ่งเป็น 2 รูปแบบคือ 1. อุโมงค์กลับรถสำหรับรถจักรยานยนต์ 2. จุดกลับรถต่างระดับขนาดช่องลอด 2.10 ถึง 2.70 เมตร อีกทั้งยังมีการปรับปรุงบริเวณจุดตัดทางแยกที่สำคัญ ดังนี้ บริเวณทางแยกที่ 1 แยกเจดีย์หัก เพิ่มจำนวนช่องจราจรบนถนนสายรอง ทล3291 และถนนเจดีย์หัก เพื่อรองรับรถที่ต้องการเดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองราชบุรี และเดินทางไปยังอำเภอจอมบึง พร้อมเพิ่มจำนวนช่องจราจรสำหรับรถที่ต้องการจะเลี้ยวขวาไปยังกรุงเทพ เพื่อลดการเกิดแถวคอยบริเวณทางแยกบนถนนเจดีย์หัก รวมทั้งปรับปรุงทิศทางการจราจร และรอบสัญญาณไฟจราจรบริเวณทางแยก ให้เหมาะสมกับปริมาณจราจร บริเวณทางแยกที่ 2 และ 3 แยกห้วยไผ่และแยกแขวงทางหลวง ปรับปรุงทิศทางการจราจรบริเวณทางแยก โดยผู้ที่เดินทางมาจากอำเภอปากท่อ หากต้องการเดินทางไปยังอำเภอเมืองราชบุรี ให้สามารถเลี้ยวขวาบริเวณแยกห้วยไผ่ เข้าสู่ถนนประชาเศรษฐกิจ พร้อมเพิ่มจำนวนช่องจราจรเลี้ยวขวา บนถนนเพชรเกษมเป็น 3 ช่องจราจร เพื่อรองรับรถที่ต้องการจะเดินทางจากอำเภอเมืองราชบุรี เพื่อไปยังอำเภอสวนผึ้งและกรุงเทพได้มากขึ้น รวมทั้งปรับปรุงทิศทางการจราจร และปรับรอบสัญญาณไฟจราจร บริเวณทางแยกให้เหมาะสมกับปริมาณจราจร กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การพัฒนาโครงการจะเพิ่มความสะดวกปลอดภัยให้กับประชาชน และช่วยแก้ปัญหาการจราจรในตัวเมืองราชบุรี ให้มีความคล่องตัว เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางสู่ภาคใต้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของท้องถิ่นและประเทศชาติ ไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน